เอะโออะโอเอะ อะ โอเอะโอ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เพลงอะไรดิ 1 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เหี้ยเบาเกินก็ไม่ได้ตกล่อง <laughs> กูผ่านแล้วไงกูผ่านแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าไม่เท่าไหร่ เฮ้ยอะไรอ่ะฮะ เอ้ยปีนได้ปีนได้มันปีนได้ฮัลโหล Let's go ใจออกไปแต่ ของฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจใช่ นั่นสิ โอ้โหแล้วกูมาเริ่มใหม่ เลยเหรอเนี่ย